สวัสดีค่ะ วันนี้ Omnia ดูจะเริ่มแตะแล้วหน้าจอเพี้ยนๆไม่ค่อยตรงอย่างไรก็ไม่รู้นะคะ สงสัยว่าถึงเวลาที่จะต้อง Align Screen กันสักหน่อย เพื่อให้หน้าจอสัมผัสทำงานได้แม่นยำยิ่งขึ้น ถ้าใครมีปัญหาเดียวกันนะคะ ก็ไปที่ Main Menu ค่ะ แล้วก็เลือกที่ Setting กันได้เลย จากนั้นก็ System และนี่ค่ะตรง Screen ปุ่มนี้นะคะ Align Screen ให้เราใช้ Stylus เป็นตัวกำหนดจุด เป็นตัวกำหนดจุด โดยแตะเข้าไปที่กลางเครื่องหมายบวกนี้ที่มันจะเลื่อนไปเรื่อยๆค่ะ เราก็ตามไปแตะทุกจุดนะคะ เสร็จแล้วทีนี้ Omnia ระบบสัมผัสก็จะกลับมาเชื่อฟังเราเหมือนเดิมแล้วล่ะค่ะ สวัสดีค่ะ